สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกับแอดกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยแอดเอาข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับ แอดมาเล่าถึงข่าวที่มันต้องบอกว่าความ Impact มันเกิดจากลิซ่าแบบเน้นๆเลยนะฮะ เกิดแบบเต็มๆนะฮะ แอดบอกเลยว่าใครได้ฟังข่าวนี้เราจะรู้สึกว่าโอ้โหลิซ่าอะไรจะขนาดนั้นนะฮะอ่ะแอดพาไปที่ประเทศแผ่นดินใหญ่กันหน่อยนะฮะ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นประเทศจีนแน่นอนนะครับ ถ้าพูดถึงจีนเนี่ยก็ทราบกันดีนะฮะว่าเขาเนี่ยก็ in love กับน้องเรามากมากๆแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งพอไปถึงจีนปุ๊บเราก็เจาะลงไปอีกนิดครับ เราไปกันที่ Pop Mart นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวแอดสรุปเลยตรงนี้ดีกว่าสั้นๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยฟังกันต่อนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย Pop Mart เนี่ยกระแสร้อนแรงมากๆนะครับ จนหุ้นของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง 370% ครับทุกคน คือเยอะแบบเยอะจริงๆนะฮะอ่ะมาว่ากันต่อนะครับ ก็ย้อนไปที่ Vanity Fair นิดนึงนะฮะประมาณเดือนที่แล้วใช่ไหมที่น้องของเราเนี่ยก็ได้แบบมีการพูดถึงของเล่นนั่นเองนะฮะซึ่งของเล่นที่น้องพูดถึงเนี่ยก็เป็นของเล่นของ Pop Mart นั่นเองนะครับซึ่งน้องก็บอกว่าน้องแบบรู้สึกคลั่งมากๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเงินมันหมดไปกับ Pop Mart อะไรประมาณนั้นเนอะน้องก็เล่าว่าน้องเนี่ยไป Pop Mart ทุกที่ที่น้องไปเลยนะถ้าน้องไปนิวยอร์กเนี่ยน้องก็จะไปหาร้าน Pop Mart หรือถ้าน้องไปปารีสนะฮะน้องบอกว่าคุณรู้ไหมที่นั่นมันเหมือนกับการค้นพบสมบัติอะไรประมาณนั้นเลยนะซึ่งแอดเชื่อว่าคนที่เล่นเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับเพราะว่ามันก็จะมีบางตัวที่หายากเนาะบางตัวหาง่ายบางตัวก็เป็น secret บางตัวก็อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะคือมันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะฮะซึ่งแอดก็บอกเลยว่า Pop Mart เนี่ยก็คือเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะชาญฉลาดมากๆเลยนะครับซึ่งการขายของเขาเนี่ยมันมีทั้งความสนุกตอนได้ร่วมซื้อความสนุกตอนแกะกล่องแล้วก็ความว้าวตอนที่แบบได้ตัวนั้นตัวนี้ราคาอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะซึ่งราคาที่ after market หลังจากที่เอามาขายกันต่อเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับราคาที่ตอนซื้อจากที่ร้านใช่ปะล่ะมันก็เลยมีความแบบอะไรแบบนี้นะแต่ว่าแอดเชื่อว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องราคาแน่นอนเพราะว่าน้องเนี่ยรวยมากๆแล้วก็น้องคงไม่ขายอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนก็ตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าด้วยความที่ลิซ่ามาหยิบจับแบบนี้นะครับมันก็เลยแบบโอ้โหทุกคนมันว้าวมากๆนะครับเพราะว่าราคาหุ้นของ Pop Mart เนี่ยโดดขึ้นไปถึง 370% ในปีนี้เลยนะครับ Pop Mart เนี่ยยังเอาชนะคู่แข่งระดับโลกอย่าง Walt Disney ด้วยนะครับโอ้โหและก็ยังชนะบริษัทแม่ของ Hello Kitty อย่าง Sanrio อีกนะครับซึ่งแน่นอนว่าสุดจัดเลยนะฮะซึ่งเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างน้อยอีก 55% เลยนะครับสูงมากๆเลยและยอดขายในต่างประเทศเนี่ยพุ่งสูงขึ้นกว่า 400% ไปแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่า สุดจริงๆนะครับ คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าที่อ่านดูมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคน น่ากลัวจริงๆนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามีนักวิเคราะห์นะฮะชื่อว่ามอร์แกนสแตนเล่นะฮะรวมถึงดัสตินเวยนะฮะเขาเขียนบันทึกไว้ด้วยว่า Pop Mart เนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภคของจีนแบรนด์แรกที่ประสบความสำเร็จระดับโลกด้วยการดึงดูดผู้บริโภคผ่านทรัพย์สินทางปัญญา หรือว่าการออกแบบมากกว่าราคานั่นเองนะฮะก็พูดง่ายๆก็คือเขาสามารถทำให้ผู้คนเนี่ยซื้อของเขาโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงราคาได้เลย โดยที่มองแค่ตัวผลิตภัณฑ์นะฮะชอบก็ซื้ออะไรประมาณนั้นเนาะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะอันนี้คือดีงามมากๆนะฮะซึ่งแน่นอนว่าร้าน Pop Mart เนี่ยก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะครับในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกหรือว่าจะเป็นบ้านเราเองเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะถึงจุดนี้ คือก่อนหน้านี้เขาก็เปรี้ยงป้างอยู่แล้วเนาะแต่พอลิซ่ามาจับมันแบบกระโดดขึ้นไปอีกอ่ะสุดจริงฮะอ่ะก็เจอกันประมาณนี้กับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับแอดใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้าทุกคน